อย่าให้วันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไป โดยการกินบุญเก่า ใช้บุญเก่า พอบุญเก่าใช้ไปมันก็มีวันหมด เราจะต้องสั่งสมบุญใหม่ขึ้นทุกวันทุกคืน ทุกอนุวินาที อย่างที่ให้การบ้านไปนั่นแหละ บางจังหวะเราก็ให้ทาน บางจังหวะก็รักษาศีล บางจังหวะก็เจริญภาวนา ศีลกับภาวนานี่รักษาไม่ยาก ทานเราอาจจะต้องใช้ในบางจังหวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ง่ายที่สุดคือภาวนา มันทำการบ้านทุกวัน ให้สม่ำเสมอเถอะ เดี๋ยวลูกทุกคนก็จะต้องเข้าถึงดวงธรรม ถึงกายภายใน ถึงพระธรรมกายจนได้ ถ้าได้ทำเราก็ทำได้ ทำไม่ได้เพราะไม่ได้ทำเท่านั้นแหละ ต้องถึงธรรมกายนะลูกนะ ชีวิตจึงจะปลอดภัย และเราจะเลือกไปอยู่ภพภูมิไหนก็ได้ ไม่ว่าวิบากกรรมจะมาตัดรอนชีวิตของเราให้ตายแบบไหนก็ตาม จะตายแบบไหนก็ตาม ไม่ต้องไปกังวลกับมัน พระธรรมกายในตัวนี่แหละจะช่วยเราได้ ไม่ต้องไปแวะที่ยมโลก ไม่ไปแวะบนพื้นมนุษย์ มันแวบไปเลย ไม่ต้องแวะนะจ๊ะ แวบไปเลย ที่ของเราหมู่คณะเรานะ่ะ มันอยู่บนชั้นดุสิตนะลูกนะ ผูกใจเอาไว้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นต้องสร้างกำลังบุญมาให้ถึง ทั้งทานทั้งศีลภาวนา ทำให้มันครบถ้วนบริบูรณ์เลย ที่ของเรานะ่ะวงบุญพิเศษอยู่ตรงนั้น